คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นเลขวิ่งนะครับ วิ่งบนสองเลขกับวิ่งล่างสองเลข วิ่งบนนะครับงวดก่อนนี้ให้ไว้หลุดนะครับ ที่เข้ามาจะเป็นวิ่งล่างสองเลขนะครับ ในงวดนี้วิ่งล่างสองเลขก็จะใช้สูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องมานะครับงวดเก่าเข้าก็มาใช้กันต่องวดนี้ ส่วนวิ่งบนก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ มาดูวิ่งล่างกันก่อนนะครับ วิ่งล่างสองเลข สูตรนี้นะครับก็เข้ามารวมๆแล้วสิบงวดด้วยกันนะครับ เพิ่มงวดก่อนขึ้นมาอีกหนึ่งงวดนะครับ สูตรที่เรานำมาใช้ก็คือ สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกห้ากับบวกสามนะครับ ใช้ตัวเลขสี่หลัก ตามด้วยเลขคงที่อีกสองตัวนะครับ ก็จะได้สองเลขนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมานะครับของวันที่สองมกราคม เราใช้วันที่สิบหกธันวานะครับ เป็นตัวตั้ง ย้อนหลังไปหนึ่งงวด รางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม เลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง สิบ บนบวกสิบ บน บวก หน่วยบนแล้วก็บวกสิบล่างสี่หลักนะครับ หกบวกหก บวกสามบวกสอง หกบวกหกได้สิบสอง บวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองก็สิบเจ็ด ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขเจ็ด นำเลขเจ็ด มาบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้ก็คือบวกห้านะครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับใช้เฉพาะเลขสอง อันนี้คือตัวแรกนะครับเลขวิ่ง แล้วก็นำเลขสองนะครับมาบวกกับเลขคงที่อีกหนึ่งตัว ก็คือบวกสามนะครับ ก็จะได้เลขห้า หมดก่อนที่ให้ไว้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเลขสองกับเลขห้า ผลวันที่สองมกรานะครับ รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เลขท้าย สองตัวห้าหนึ่ง ที่เข้ามาก็จะเป็นเลขห้านะครับที่เข้ามา เลขห้าเข้ามาเป็นหลักสิบล่าง ถูกต้องนะครับ เราก็มาใช้สูตรนี้กันต่อนะครับของวันที่สิบเจ็ดมกราคม ใครอยากได้วิธีการคำนวณนะครับของเลขวิ่งล่างนะครับก็ไปดูคลิปก่อนได้นะครับทำไว้ให้นะครับ ก็เป็นคลิปเดียวนะครับมีสองสูตรวิ่งล่างกับวิ่งบน หรือจะดูสถิติตรงนี้ก็ได้นะครับ สถิตินะครับทั้งหมดที่เข้ามา ย้อนไปสิบงวดนะครับที่เข้ามาได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ อย่างงวดนี้นะครับออกเบิ้ลนะครับก็ต้องเข้ามาสองเลขแน่นอนอยู่แล้วนะครับเลขศูนย์ เข้าสิบล่างกับหน่วยล่าง งวดที่สี่นะครับให้สอง ห้าเหมือนกันนะครับ เข้าเลขห้า งวดนี้สาม เจ็ดก็เข้าเลขสามนะครับ เก้า สี่ เข้าเลขเก้า สอง แปดก็เป็นเลขแปดนะไม่ใช่เลขสอง สาม สองเข้าเลขสองแบบนี้นะครับก็ยาวไปจนงวดล่าสุดนะครับที่เข้ามาก็คือห้า หนึ่งเข้าเลขห้า มาของจริงกันนะครับสูตรนี้นะครับวิ่งล่างหาวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้งวดที่ผ่านมานะครับก็วันที่สองมกราคมนะครับรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์ บวกเก้าบวกห้า สิบ บนบวกสิบ บนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง เก้าบวกห้า ได้สิบสี่นะครับใช้เฉพาะเลขสี่ นำเลขสี่ไปบวกกับเลขคงที่ สี่ บวกห้าคงที่ ได้เก้านะครับ เลขเก้านะครับก็จะเป็นเลขแรกนะครับ ตัวแรกก็คือเลขเก้า นำเลขเก้าไปบวกกับเลขคงที่อีกทีนะครับ ก็คือเลขสาม ได้สิบสองนะครับเก้าบวกสามใช้เฉพาะเลขสอง ของที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็จะได้เลขเก้ากับเลขสอง สรุปนะครับ วิ่งล่างสองเลขนะครับ ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเลขสองกับเลขเก้านะครับ วิ่งล่างเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนอย่างที่บอกไปนะครับ ไม่คำนวณให้ดูเยอะนะครับก็ไปดูคลิปเก่ากันได้นะครับสูตรนี้ สูตรต่อไปก็จะเป็นวิ่งบน วิ่งบนก็มีให้สองเลขเหมือนกันนะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วประมาณสิบงวดด้วยกันนะครับ สูตรที่เรานำมาใช้ก็คือ สิบ บนบวกหน่วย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 บน ใช้ที่ห้าหลักนะครับแล้วก็บวกเลขคงที่นะครับอีกสองตัว เลขศูนย์กับเลขสอง เข้ามาแล้วสิบงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง มาดูตัวอย่างกันนะครับวิธีการคิดนะครับ หาวันที่หนึ่งกันยานะครับจากสูตรนี้ใช้วันที่สิบหกสิงหาคมเป็นตัวตั้ง หก บวกเจ็ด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  ใช้ห้าหลักนะครับ ก็คือสิบบนหนึ่งหลัก แล้วก็หน่วยบนอีกสี่หลักเป็นห้าหลัก หกบวกเจ็ด บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับสิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ด สามสิบสี่ ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขสี่นำสี่ไปบวกเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ เลขสี่ก็จะเป็นเลขตัวแรกนะครับ นำเลขสี่นะครับบวกเลขคงที่อีกหนึ่งตัว สี่บวกสองคงที่ได้หก ในงวดนี้ก็จะเป็นเลขสี่กับเลขหกนะครับ ไปดูผลกันนะครับหนึ่งกันยายน รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งเก้าเก้า หกศูนย์หก เลขท้ายสองตัวเก้าสี่ เข้ามาจะเป็นเลขหกนะครับเลขหกเข้ามาด้วยกันสองหลักนะครับหลักร้อยกับ หน่วยบน วิ่งบนนะครับสามารถ เข้าได้ทั้งสามหลักนะครับหลักร้อยสิบบนหน่วยบน ไม่ได้ฟิกไว้นะครับ ถูกนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ หาวันที่สิบหกพฤศจิกายนใช้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่เลขท้ายสองตัวสาม สอง สี่ บวกสี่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  มีแต่เลขสี่นะครับงวดนี้นะครับ สี่ตัวแรกเป็นสิบบนที่เหลือเป็นหน่วยบน สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสี่ ยี่สิบ ใช้เลขศูนย์นะครับนำศูนย์บวกเลขคงที่ ศูนย์ บวกศูนย์คงที่ก็ได้ศูนย์ ตัวแรกเป็นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ บวกสองคงที่ได้สอง ประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับก็จะได้สองเลขเลขศูนย์กับเลขสอง ผลนะครับรางวัลที่หนึ่งออกหนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่งเลขท้ายสองตัวสาม แปด สองมานะครับสองตัวนะครับ เข้ามาก็จะเป็นหลักร้อย กับ สิบบน ถูกนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับสิบหกธันวานะครับหาของงวดนี้เลขวิ่งบนนะครับสองเลข ใช้วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเป็นตัวตั้ง สี่บวกสาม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  สี่ก็คือสิบบนนะครับที่เหลือเลขสามเป็นหน่วยบนสี่ครั้ง สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกสาม สิบหก ใช้เลขหกนะครับหลักหน่วยนำหกบวกเลขคงที่ หก บวกศูนย์คงที่ได้หก หก บวกสองคงที่ได้แปด งวดนี้ก็จะเป็นสองเลขนี้นะครับเลขหกกับเลขแปด ไปดูผลกันนะครับสิบหกธันวาคม รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง เข้าเลขหกนะครับตัวแรกเลขหกมาหลักสิบบน แล้วก็เข้าเลขแปดอีกหนึ่งตัวนะครับเลขแปดมาหลัก ร้อยนะครับ ตัวอย่างงวดสุดท้ายนะครับสองมกราคมนะครับหางวดนี้ใช้วันที่สิบหก สิบหกธันวานะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวเป็นสอง หนึ่ง สิบบน บวกหน่วยบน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  สี่ครั้งนะครับ หกบวกสาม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  หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสาม สิบห้า สิบห้าบวกสาม สิบแปด ใช้เลขแปดนะครับนำแปดบวกเลขคงที่ แปด บวกศูนย์คงที่ได้แปด ตัวแรกนะครับเป็นเลขแปด แปด บวกสองคงที่ได้สิบก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเลขแปดกับเลขศูนย์ ไปดูกันนะครับสองมกราคมรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง เข้ามาเป็นเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบบน วันนี้เข้าตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติกันนะครับของสูตรนี้ สิบงวดนะครับถอยหลังไปนะครับ เข้าหลักไหนกันบ้างนะครับ งวดแรกให้แปดศูนย์เข้าเลขแปดมาหลักร้อย งวดต่อมาสี่หกเข้าเลขหกตัวเดียวนะครับแต่มาสองหลักแบบนี้นะครับ ก็ดูย้อนกันไปได้นะครับแต่ละงวด ต่อไปนะครับหาของจริงนะครับเลขวิ่งบนสองเลข ประจำวันที่สิบหกนะสิบเจ็ดนะเป็นสิบหกเลื่อนนะครับหวยรัฐบาลนะครับเลื่อนจากวันที่สิบหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมนะครับเราจะหางวดนี้ใช้วันที่สองมกราคมเป็นตัวตั้ง แล้ววันที่หนึ่งออกเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง สิบบนบวกหน่วยบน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  ศูนย์บวกเก้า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  เก้าบวกเก้าได้ สิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหก ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขหกนำหกบวกเลขคงที่ หก บวกศูนย์คงที่ได้หก หก บวกสองคงที่ได้แปด ก็จะเป็นสองเลขนี้นะครับให้ไปลุ้นกันนะครับสิบเจ็ดมกราคม สรุปนะครับ วิ่งบนสองเลข ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ไว้ได้เลขหกกับเลขแปดนะครับ ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเลขวิ่งนะครับมีวิ่งบนกับวิ่งล่างนะครับในสอง มีสองสูตรในคลิปเดียวนะครับ วิ่งล่างจะอยู่อันแรกนะครับวิ่งบนจะอยู่ข้างหลังนะครับก็ดูกันให้ดีๆด้วยนะครับดูชื่อให้ดีๆทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับใครอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ